โอไฮโอโกไซมา
おはようございます
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในรายการ
ค่ะ
Guide Japan รายการที่จะพาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่น เปรียบเสมือนกับมีไกด์ไปอยู่ด้วยข้างๆเลย แล้ววันนี้นะคะเมื่อเช้าเราออกเดินทางมาจากโรงแรม แล้วก็ขึ้นรถไฟใต้ดินต๊อกต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กกันมา แล้ววันนี้นะคะ ไกด์โดซังก็พาหนูมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ตรงนี้คือที่ไหน
ค่ะ
แต่สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ มีคนใส่ชุดกิโมโนออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องน้ำร้านนี้นะคะเป็นร้านเช่าชุดกิโมโนค่ะร้านชื่อยูเมยากาตะนะคะ
อ๋อ ยูเมยากาตะ
ใช่ค่ะทำไมเราถึงต้องมาที่นี่
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราไปตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราจะไม่สามารถเช่าได้ทั้งวันค่ะ
อ๋
จะได้เป็นแบบชั่วโมงแค่นั้นเองแล้วราคาก็ค่อนข้างจะแพงแต่ที่เนี่ยเราสามารถเช่าได้ทั้งวันเลยมาคืนชุดก่อน6
อ คือ
โมงเย็นตั้งแต่เช้าเลย
เราจะอยู่ทั้งวันด้วยชุดกิโมโนได้เลยเหรอะคะ
ใช่เราสามารถจะใส่ชุดกิโมโนเนี่ยไปเที่ยวตามวัดคินคาคุจิเอยคิโยมิสึเดระเอยอาราชิยาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแบบว่าไปได้หลายๆที่เลยในวันเดียว
อ๋อ คือปกติเนี่ยที่เราเคยเห็นเนี่ยอาจจะให้เช่าชุดและถ่ายรูปเดี๋ยวนั้น
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเลย
ใช่ใช
คือเหมือนใส่แค่ไม่ถึง10
่
นาที
ใช่แต่อันนี้เขาแบบว่าดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีมากนักท่องเที่ยวก็เลยมารวมกันเยอะมาก
ว้าว
ค่อนข้างจะนิยมมีทั้งไทยทั้งจีนทั้งไต้หวันมากันเยอะมาก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เบอร์ชัวร์
ในใบโบรชัวร์เขามีภาษาไทยด้วยค่ะ
ว้าว
ยินดีต้อนรับคนไทยด้วยนะคะเขาราคาไม่แพงเลยค่ะต่อวัน 3,500 เยนเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นคู่นะคะลดลงไปอีกเหลือ 6,500 เยนค่ะเป็นคู่ผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อถ้ามาเป็นคู่เนี่ยจะถูกกว่า
ผู้หญิงผู้หญิงได้หมดเลยค่ะใช่
อ๋อ
ร้านนี้เป็นอะไรที่แบบว่าเอาใจลูกค้าเต็มที่มีใบโบรชัวร์หลายๆภาษานะคะ
แล้ววันนี้ไกด์โดซังจะให้หนูใส่ไหมอะคะ
พี่ไกด์จัดให้อยู่แล้วค่ะน้องน้ำไม่ต้องกลัว
เจ
เดี๋ยวพี่ไกด์ข้อเรียก staff เข้ามาคุยนิดนึงนะคะค่ะ
ค่ะ
はいすいませんお願いいたします
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ すいませんご自分のお名前ご紹介でお願いいたします
夢館の岩本です。
คุณอิวาโมโตะนะคะคนนี้はい
อ่า
Hello, my name is Hi, and I'm the English speaker here.
มี staff พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ
คือเป็นล่ามทำงานที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะใครมาแล้วบางทีแบบจริงๆแล้วเราเจอหลายครั้งแล้วที่บางทีเราเจอเขาจะพูดแต่ภาษาญี่ปุ่น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ง่ายมากชาวต่างชาติเดินเข้ามามีคนพูดภาษาอังกฤษเลย
ใช่มี staff พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ
อ๋องั้นขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าที่เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเยอะมากไหมอะคะต่อวัน
ค่ะ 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 京都の方に観光客結構いっぱい来るんですか？
京都多いですね。京都駅からも近いので、京都駅からお客さんもよく来てます。
อ๋อเยอะมากเลยค่ะก็คือจาก
เออ
สถานีเกียวโตเนี่ยค่ะแบบนักท่องเที่ยวมาขึ้นรถบัสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก
ค่ะ อ๋อเมืองเกียวโตนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดังนะ
ค่ะ เป็นเมืองเก่าค่ะจะคล้ายๆประมาณเมืองเก่าประมาณอยุธยาแต่ของเขาไม่ได้มีการเป็นซากปรักหักพังแบบของเรา
จริงๆแล้วเกียวโตนี่เป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะเป็นเมืองหลวงสมัยก่อนก่อนที่จะย้ายไปโตเกียว
จะเป็นเมืองเก่า สมัยก่อน ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็นแต่ละสมัยก็คือจะเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ อ๋อคนก็ยังมาท่องเที่ยวกันอยู่
คนก็ยังมาท่องเที่ยวเพราะว่าวัดที่นี่เยอะมากเลยค่ะวัดสวยๆงามๆเยอะ
อาแล้วคนไทยอะคะคนไทยมาที่นี่เยอะไหม
ขึ้นชื่อ คนไทยมาที่นี่เยอะไหมจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นกลยุทธ์ของทางร้านเขานะคะเขาจะไม่บอกยอดเราแต่คนไทยลูกค้าคนไทยมีแน่นอนค่ะเพราะเขามี
อื
ใบโบรชัวร์ภาษาไทยมีทั้งไต้หวันมีทั้งฮ่องกงมีหลายภาษาเลยข้างในค่ะ
ม ค่ะ
มีหลายภาษาเลยค่ะ
งั้นถามอีกอย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
เนี่ย3,500เนี่ย
อืม
หนูเห็นมันมีคนแบบออกมาผมสวยๆหน้าตาสวยๆเนี่ยเขารวมกับแต่งหน้าทำผมอะไรอย่างนี้แล้วเลยเหรอคะ
ค่ะ สวยมาเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวพี่ไกด์จะถามให้
ค่ะ
เอาอย่างงี้แล้วกันเราถามเขาเกี่ยวกับทางร้านเลยว่าเออคุณมีชุดกี่อะไรอย่างงี้ด้วยเลยดีไหมคะ
อาๆๆๆดีค่ะ
เราจะได้รู้ข้อมูลอีกนิดหนึ่งค่ะ
จะได้เลือกเสื้อผ้าสวยๆได้หรือเปล่า
すいません、お店の中に着物は何枚ぐらいあるんですか？
店の中には1000枚ぐらい着物がありまして、だいたいいつも500枚ぐらいの着物を出して自由に選んでいただいてます。
อืม อ๋อมีประมาณ1,000ชุดเลยค่ะ
ว้าว
แล้วเขาก็จะมีประมาณ500ชุดคือสับเปลี่ยนกันไปไปทำความสะอาดประมาณ500ชุดเนี่ยก็จะมีให้เลือกแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกลายไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อื
すいません、
ม
何時から何時まで使うできるんですか？
朝10時から7時半まで。
อ๋อยาวนานมากเลยค่ะจาก10โมงค่ะถึงประมาณทุ่มครึ่งเลยค่ะ
7時半まで。
ทุ่มครึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แต่นักท่องเที่ยวถึงทุ่มครึ่งไม่ค่อยมีเท่าไรนะคะเมื่อกี้พี่ไก่แอบกระซิบถามเขาประมาณ6โมงเขาก็จะเริ่มมาคืนแล้วเพราะว่ามันมืด
อ๋อ โอเค
ค่ะ
งั้นหนูว่าเรารีบเข้าไปก่อนดีกว่า
ค่ะ
เพราะว่าหนูจะได้เลือกชุดก่อน เดี๋ยวจะชุดจะหมดนะคะงั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะจ้ะ すいません、お店の中によろしくお願いします
เย้
น้องน้ำคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่หน้าร้านเขาแล้วข้างใน
อืม
มองไปข้าง หลังนะคะ คนรอกันเต็มเลยค่ะ แสดงให้เห็นถึงความ
ฮอต
นิยมของฮอตของร้านนี้นะคะ
อื
ว่าลูกค้าเข้าตลอดโดยไม่ต้องบอกปริมาณเลย
ม
ส่วนทางนี้นะคะ ด้านนี้เป็นใบโบรชัวร์ที่ หลาย ๆ ประเทศค่ะ
อ๋อ
ทั้งอินโดก็มีภาษาอังกฤษก็มีที่นี่มี staff คนไทยด้วยนะคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ แต่พอดีตอนนี้น้อง staff คนไทยเขาเมื่อกี้เขาแอบกระซิบบอกว่า อ๋อไป ไอ้นั่นการตลาดที่ประเทศไทยอยู่
ว้าว
ไปขยายไปแนะนำการตลาดที่ประเทศไทยอยู่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าคนไทยมาไม่มีปัญหา
ตอนนี้อดทนรอไม่ได้แล้วค่ะหนูขอเรียกเข้าไปแต่งตัวก่อนได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราเข้าไปกันค่ะ โอเคค่ะค่ะ
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ว้าว
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ด้านหน้าร้านเขาก่อน แล้วก็ จะต้องไปเซ็นชื่อว่าเราชื่ออะไรยืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ประมาณคืนกี่โมง
はい、いらっしゃいませ。
ด้านนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องน้ำเขียนชื่อเลยนะคะ ที่ไกด์ ใส่แว่นตา
Okay, please write down your name,
ค่ะ
your phone number.
ต้องเข้ามาเขียนชื่อก่อน
เป็นขั้นเป็นตอนค่ะ
เสร็จแล้วเขาจะให้ถุงใส่รองเท้านี้
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกัน
ค่ะ ไปค่ะ พอเราได้ชุดกิโมโนเสร็จเราถึงจะมาเลือกกระเป๋าให้มันเข้าชุด มาเลือกรองเท้าให้มันเข้าชุดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อือฮึ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกชุดกิโมโนทางเข้าด้านนี้เลยค่ะน้องน้ำすいません、撮影の綺麗のからちょっとご紹介してもらってもいいですか？
はい、かしこまりました。ですね、写真の方はちょっとはっきりしてる色の方がいいと思います。
はい。
はい、例えば、
ตอนนี้เขาจะแนะนำแล้วนะคะว่าถ่ายรูปเอาใส่ลายไหนแบบ
こういう感じで、
อ๋
ถ่ายรูป
こちらもすごく綺麗だと思います。
อ
ก็คือเป็นลายที่แบบว่าสีสันฉูดฉาดนิดนึง
อ๋อ
รูปจะออกมาสวยงามค่ะ
帯もこれに合わせてすごく綺麗と思いますよ。
ค่ะ ก็คือประมาณว่าถ้าใส่โอบิไปที่คาดเอวนะคะ
ค่ะ
ก็แบบว่าจะดูแล้วแบบสว่างอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวโอ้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 
これは夢方のオリジナルデザインになります。
อ๋อ อันนี้เป็นดีไซน์ original เหรอคะ
อ๋อ
ค่ะใช่ ต้นตำรับเลยแบบ
นี่ค่ะสวยไหมคะ
ก็แบบสีสันแบบหลากหลายสำหรับ
かわいいですね。
คือ
วัยรุ่นสำหรับแบบ อายุประมาณน้องน้ำอย่างนี้
<laughs> คือจริงแล้วไม่อยู่ที่แบบเบ้าหน้าเราด้วยหรือเปล่าคะ
แบบน่ารักคาวาอี้
คือหนูเบ้าหน้าไม่ค่อยดีใส่อะไรก็ไม่สวยไม่ใช่สิเราต้องเข้าใจว่าเราสวยแล้วเราจะสวยเอง
<chuckles> ใช่ค่ะ พอใส่มาแล้วสวยแน่นอนค่ะ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราเก็บไว้เป็น spare เดี๋ยวเราไปเลือกกันเยอะ
はい。もうちょっと選んでいいですか？
いいですよ、どうぞごゆっくり。
ค่ะเขาบอกว่าเลือกได้เลย แต่ถ้าเราเลือกเร็วเราก็ได้ไปแต่งตัวเร็ว ใช้เวลาแต่งตัวประมาณ 20 นาที ถ้าเราเลือกช้า เราก็เป็นชั่วโมงค่ะกว่าจะเสร็จ
อ
ใช้เวลาค่ะ
ืม
เพราะว่าอยู่ที่การที่เราทำเวลานะคะ เพราะฉะนั้นน้องน้ำขอด่วนเลยค่ะ
โอเค
พี่ไกด์ได้พาไปเที่ยวที่อื่นด้วยนะคะ
อื
ค่ะ
ม
น้องน้ำพี่ไกด์ว่าตามรูปตรงนั้นดูตามรูปแบบจะเห็นลายสวยงามนะคะ
อ๋อ
แบบสีชมพูตรงโน้นน้องน้ำค่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้อันนี
あ、すいません。
้
そちらのピンク、気になったんですよ。
はい、ございますよ。
はい。ありますか、その柄は。はい。
はい。
มีพอดีเลยค่ะ
โห
มีพอดีเลยค่ะน้องน้ำ
ว้าว
โอ้สวยจริงๆด้วย ค่ะ มีดอกไม้หลายสีนะคะ สวยงามมาก
โอเคค่ะงั้นเราไปแต่งกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคじゃあこれから、はい。
はい、じゃあ帯
着物を切りましょう。はい。あ、帯も選ぶ。อ๋อ ต้องเลือก
選びますね。
คาดเอวด้วยค่ะว่าเราจะเอาห้าค่ะ
โอบี ไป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 ต่อค่ะ
じゃあすいません。
เราไม่ได้เลิกแบบว่าเอาตามอันนั้นเลยไหมคะ ตามอันนั้นเลยอ่ะ
あ、そちらと同じような
あ、
写真ありますか？
ですね、あちらはお太鼓になるなんですけど、ちょっと違います。ここと種類がどうしますか？
ああ、うん、大丈夫です。ไออันนั้นไม่มีแล้ว
อ๋อนี่
เออ なんか
คล้ายๆกันปะ
青ようなどちらも
คล้ายๆกันปะ
ですね、写真と似てるとしたらこういう感じなんですけど、
อืม
これ写真と似てるんです。
หนูเห็นแล้วช็อก
อื
<laughs>
ม
เอาให้มันโทนเดียวกันได้ไหม
อืม
อันนี้จะไม่น่ารักกว่าเหรอเพราะอันมันสดแล้วอันนี้มันจืด
これはこれお花、これ蝶々。ちょっと柄、うん、柄似てるような感じ一番いいみたいですね。
そうですね。あの、うん。あ、はい。
อืม พี่ไกด์บอกเขาว่าเอออันนี้มันเป็นลายผีเสื้อ ซึ่งอันนี้เป็นลายดอกไม้ขอที่มัน
ค่ะ
match กันนิดนึง
อ๋อ
こちらの薄いのピンクはどうですか？すいません。こちらの薄いのピンクどうですか？
襟は、はい、
はい、合ってますか？
襟もあります。
はい。พี่ไกด์ถามมาแล้วอ่ะสีชมพู
はい、似合うのは、
อืมอ๋อพอดีคนนี้เชี่ยวชาญอ๋อต้องเป็นสีตัดกันค่ะ
โอ้อันนี้ก็สวย
อ๋อจะเป็นชมพูโทนเดียวกันมันจะไม่แจ่ม
はい。これ
เฮ้ย
หรือ
先、
ตื่นเต้นอะ
ไม่ก็เป็นสีดำค่ะเขาบอกพี่ไกด์ว่าเป็นสีดำก็ได้
これも同じく、
อ๋อ
先に決めてからだ。
อืม
อ๋อ โอ้ย
あ、
โอ้
sorry。
すいません。大丈夫ですよ。
โอเคค่ะ It's okay โอเค
ごめん。
อันนี้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย
あ、緑、こっち、
緑はね、ちょっと、うん、
これでもいいです。はい。
นะอันนี้อันนี้
どうですか？
นะอันเนี้ย
少し、
うん。
やっぱり少し映えない。もう少し映えた方がいいので、いや、私の
อันนี้จะสวยกว่าไหมคะ
อืม
おすすめは紫です。
อ๋อเขาแนะนำเป็นสีม่วงค่ะ ให้มันตัดกันชึบไปเลย เพราะว่าโอบิเนี่ยมันจะต้องแบบเด่นมาเลยอะค่ะ
それか、
อืม
มันต้องเด่นมาเลย ถึงจะถ่ายรูปออกมา แชะสวยงามค่ะน้องน้ำอ่ะเดี๋ยวเขาจะมีแบบ
ม่วงจริงเหรอคะเขียวไม่ดีกว่าเหรอ
หลายๆนั่น สีเขียวเหมือนมันจะตัดกับไอ้ลายเขียวนะอืม
อ๋ออันเนี้ยเหรอ
เราต้องเลือกเสื้อข้างในนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นคอออกมาสวยงามค่ะ
そうなんですよ。で、この襟によって帯も
ต้องเลือกแบบหลายอย่างมากใช่
イメージも変わってくるので。
อ๋อ
อ๋อให้わかりましたอืม
โห เอาเป็นสีขาวได้ไหม
例えば、それはね、ないですね。
ไม่ชอบไม่สวยเหรอ
ต้องแบบว่าเป็นสีตัดกันไม่เข้า
うん。
แบบอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะข้างในเขียวข้างนอกชมพูอย่างเงี้ย ข้างในออกชมพูข้างนอกสีฟ้าอย่างเงี้ยต้องแบบประมาณตัดกัน
そうです。で、これもすごく
อ๋อสีเขียวนี่ก็ตัดค่ะโอเคค่ะ
可愛いです。こんな感じとか。
โอเคไหมคะเขียวโอเค
で、あとは、こっちですいません。
อืม
ถ้าเขียวอันเนี้ยเขียวอันเนี้ยโอเค
อ๋อได้อยู่แต่มันจะจืดไป
เขียวอันนี้ มันพลอยมากหนูช็อกมากคือเขาจะอยากเลือกที่สวยที่สุดให้เรานั่นแหละ
มันไม่ตัด ใช่ประมาณเลือกที่สวยที่สุดให้เรา
あ、いつもついててね。
ที่แบบ
อ๋ออันนี้สวยเออ
ได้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 
うん。
โอเค
これ綺麗ですよね、すごく。
これ合ってるはい見たいそうですね
ได้ได้ได้
はい。
はい
で、こういう風に合わせても
そう
ได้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 
綺麗。はい。
うんโอเค
じゃあこれにしましょうか。
はい
はい。あとこれの色違いはグリーン。
それにしますはいอ๋อเอาสีม่วงเอาสี
あー、でも紫の方が
อ่ะ
紫の方。
สีนู้นห่อそううんそう帯と合ってるから
綺麗ですね。はい。うん。
うんはい
じゃあシスカ。
はいそれにします
今から
はい
はい、今から。
もう取らなくていい。
ん何の
今の取ります？私。
もう今取ってた
取ってる？
取ってる中
<laughs> はい。
เขาเอ๊ะเขาเข้ากล้องหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เกรงใจนิดนึง
じゃあこれで、帯だけはちょっと
ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะทั้งผ้ากิโมโน โอบีแล้วก็ผ้าคาดแล้วก็ตัวข้างในด้วยครบทุกอย่างแล้วเตรียมตัวที่จะเข้าไปเปลี่ยนแล้ววันนี้พี่เขาช่วยเลือกขอบคุณมากๆเลยค่ะริกาโตะค่ะ
พี่ไกด์ขอบคุณมากค่ะภาษาไทย
งั้นเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะไปค่ะ ตอนนี้น้องน้ำก็ใกล้จะใส่กิโมโนเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเป็นไงบ้างคะน้องน้ำ
ตึงที่สุดในโลกเลยค่ะ
ตอนนี้ดูสวยงามมากเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยค่ะ
เป็น
ถ้าไม่พูดภาษาไทยนี่สาวญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ย
อาริกาโตโกไซมาชิตะ
ได้ภาษาญี่ปุ่นด้วยเริ่มได้แล้วค่ะ เขาต้องมีแบบว่าไอ้ตัวหนีบไว้เพื่อที่จะให้เห็นชายเสื้อตรงนี้ด้านใน แล้วก็เข้ากันกับไอโอบิอันนี้เรียกโอบินะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลายชุดกิโมโน อันนี้เป็นชุดกิโมโนที่ใส่ทั่วไปค่ะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสาวโสดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราใส่ไปเที่ยวนะคะเป็นสาวโสดเวลาอายุ20เนี่ยเขาจะใส่เขาเรียกว่าฟูริโซเดะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่าแขนก็จะแบบว่าตรงนี้ยาวลงมาเนี่ยเลยค่ะ
อ๋อ
เขาจะใส่ตอนอายุประมาณ20เขาจะมีวัฒนธรรมอายุ20เป็นสาวแล้วนะใส่ฟูริโซเดะ
อ๋อแต่ที่จริงแล้วหนูก็เป็นสาวแล้วนะคะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เราใส่ไปเที่ยวอันนี้เขาใส่ในแบบว่าเทศกาล ค่ะเป็นเทศกาลเป็นกรณีพิเศษจริงๆ อันนี้เขาเอาโอบิมาเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าเอาโบมาใส่ให้เราทิ้งนะคะ ชโตโคชิราโนะ เขาพันค่ะเข้าโอบิมาพันเป็นโบค่ะซึ่งแบบว่าสวยงามมาก
อ๋อ
สองชั้นด้วยค่ะเป็นโบสองชั้นหนึ่งชั้นสองชั้น
อันนี้คือเขาผู กให้มันเป็นโบ
อันนี้เขาผูกค่ะเป็นโบ
เมื่อกี้เลย
ใช่จากผ้าข้างหน้านี่เอามาผูกเป็นโบ
เมื่อกี้มันเป็นผ้าตรงๆเขาทำขนาดนี้ได้บ้าบอมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เขาต้องแบบว่ามาช่วยกันสองคนเลยโดโซให้
はい。
แล้วก็มีผูกเชือกขั้นตอนสุดท้ายค่ะผูกเชือก
อ่า
เพื่อที่จะให้แน่นตึงเปี้ย ตอนนี้ผูกขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะผูกเชือกน้องน้ำหันชโตซีมาเซนชโตโกจิระ
あ、こちら。
เดี๋ยวหันหลังๆให้ดูนะคะเขาก็เอาเชือกมาผูกเชือกยาวๆค่ะมาผูกให้มันเป็นโบเหมือนกันค่ะ แล้วก็เหน็บไปเหน็บมา ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยพี่ไกด์เคยมาเรียนที่ญี่ปุ่นพี่ไกด์ก็ เคยฝึกใส่ชุดกิโมโนเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้จำไม่ได้แล้วเวลาล่วงเลยมาค่อนข้างนานนิดนึง
แสดงว่าชุดกิโมโนเนี่ยใส่เองไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใส่เองก็ได้ค่ะ ใส่เองก็ได้เวลาผูกเขาจะผูกอันนี้ด้านหน้าแล้วก็หมุนมาด้านหลัง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วปกติตอนนี้คนญี่ปุ่นเนี่ยเขายังใส่กิโมโนกันอยู่เป็นปกติหรือเปล่าคะ
คนญี่ปุ่นเขาวัฒนธรรมเขานะคะคือใส่ชุดกิโมโนอยู่แล้วคือคนปกติเขาก็ใส่เดินอยู่ข้างนอกอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ ค่ะ
คือปกติก็ใส่ด้วยเทศกาลก็ใส่
OK。
ใช่เทศกาลนี่จะใส่จัดกันเต็มมากเลย
เสร็จแล้วเหรอคะ อาริกาโตโกไซมัสตา
ありがとうございました。
อะไรมาสตา
ว้าว
ใส่ค่ะสวยงามแล้วค่ะหมุนรอบนิดนึงค่ะหมุนรอบนิดนึงโอ้สวยแล้วค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปทำผมกันห้องนู้นนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะห้องทำผมกับห้องแต่งตัวแยกกันนิดนึงค่ะไปค่ะ
ไปไปไป
เดี๋ยวไปแต่งผมแป๊บนึงค่ะ
ว้าว อาริกาโตโกไซมัสว้าวนี่ค่ะ นี่อย่างนี้เลยเมื่อกี้เลือกทรงนี้ไป ได้อย่างที่ใจสั่งมาก เขาฝีมือจริงนะคะ แล้วอันนี้คือสองข้างเงี้ยเหรอเงี้ยเหรอ
で、もし一つつけたら、こっちはかんざし。
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ตัวน้ำก็อยู่ในชุดกิโมโนเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ สวยไหมคะ ทั้งกระเป๋าทั้งชุดทั้งรองเท้า ทั้งผม
ผมค่ะ
พี่เขาจัดให้เต็มร้อยเลยวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ยูเมยากาตะค่ะ
ยูเมยากาตะนะคะ
ค่ะอย่าลืมนะคะร้านนี้ทั้งถูกทั้งดีเดินเที่ยวได้ทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะร้านนี้นะคะตั้งอยู่ในเมืองเกียวโต
ในราคาประหยัดค่ะ เกียวโตอยู่ สถานี โกโจค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
すいませんありがとうございました
ありがとうございます
はいขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อด้วยชุดกิโมโนนี้
ค่ะ
อย่าลืมตามกันไปดูไปเล
ค่ะไปค่ะแท็กซี่ตรงนี้เลยค่ะ
ย โย่ อย่าลืมติดตามรับชมรายการ Guide Japan ได้ทาง YouTube Channel Guide Japan กดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปไม่พลาดในทริปหน้าของเราค่ะ ตอนหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ